สวัสดีครับ ก็มาพบกับช่อง monstera อีกแล้วนะครับ วันนี้จะพามาชม บอนเลม่อนกลายนะครับ ที่ทุกคนบอกว่ามันมี3สายพันธุ์ ผสมกันอยู่นะครับ ก็ นี่ต้นนี้เป็นบอนเก็กโค่นะครับ บอนเลม่อนเก็กโค่ แต่ตอนเนี้ยมันกลายนะครับ ยังกลายไม่สุดนะ คือมันอาจจะกลับเป็นเก็กโค่ในอนาคตหรือไม่ก็ได้นะครับ ก็อันนี้เป็นลักษณะของเรดอายนะ เนี่ยสีเป็นเรดอายหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้เป็นลักษณะของเลมอนรีเวิร์สนะครับ คือจะมีสี เหลืองอ่อน มากกว่าสีเขียวเนี่ย จะออกไปทางรีเวิร์สนะครับ ก้านเขาจะขาวนะ ถ้าสีเหลืองเยอะกว่าเนี่ย เห็นไหมก้านเขาจะขาวมากกว่าแดงนะครับ เนี่ย half ก็คือก้านก็ half ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้ที่เป็นเรดอายเนี่ย ก้านเขาก็จะขาวนะ ไม่แดงนะครับ เนี่ย คือ มันจะขาวมากกว่าสีแดงนะครับ ส่วนที่เป็นเก็กโค่เนี่ย ก็จะเป็นสีแดงแป๊บเลยนะครับ เห็นไหมความแตกต่าง แต่เนี่ยมันกลายไม่สุดนะ ต้องไปลุ้นในรุ่นลูกนะครับ ว่าลูกเขาจะออกมาเป็นเรดอายเป็นรีเวิร์ส หรือว่าเป็น เก็กโค่ นะต้นเนี้ยมันมีผสมกัน3สายพันธุ์นะครับ เนี่ย ก็ถ้าใครมีบอนเลมอนเนี่ย แล้วเลมอนออกมา มีลักษณะที่ สีเหลืองมากกว่าสีเขียวเข้มเนี่ย ก็ให้เก็บไว้นะครับ เผื่อว่าเขาจะกลายนะ อย่าขายนะครับ แต่ว่าถ้ามีเยอะก็ขายออกไปได้นะ แต่ผมมีต้นเดียวนะเนี่ย เป็นเก็กโค่2ใบ เป็นรีเวิร์ส1ใบ แล้วก็ เป็นเรดอาย1ใบ ผมเคยเห็นแต่ใน รูปที่เขาถ่ายมาอวดกันนะครับ แต่นี้ก็เจอของตัวเองนะครับ1ต้น ก็รู้สึกแปลกใจอยู่นะ เดี๋ยวต้องรอลุ้นลูกนะครับ เดี๋ยวถ้าลูกเขาออกมาเนี่ย เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูใหม่อีกรอบนึงนะครับ อ๋อเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบเรดอายให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะ นี่ อันนี้เป็นเรดอายแท้ๆเลยนะครับ คือจะไม่มีสีอื่นผสมเลยนะ หน้าใบจะเป็นสีเหลืองสดนะครับ แล้วก็ก้านจะเป็นสีขาวนะ เนี่ย ก้านสีขาวไปเลยนะครับ อันนี้คือเรดอายแท้ๆเลยนะ จะไม่มีเก็กโคมาผสมแล้วนะครับ นี่นะ นี่เป็นเรดอายนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรีเวิร์สนะ รีเวิร์ส ตัวนี้ เห็นไหมก้านใบก็จะสีขาวนะครับ จะไม่มีสีอื่นผสมนะ นี่เป็นสีขาวนะครับ ส่วนใหญ่เป็นสีขาว ก้านจะเล็กๆกว่าเลมอนเก็กโค่นะครับ อันเนี้ย รีเวิร์สเนี่ยหน้าใบเขาจะสีเหลือง มากกว่าสีเขียวเข้มนะ จะมีสีเขียวเข้มอยู่ประปรายนะครับ อันนี้เป็นรีเวิร์สนะ อันนี้เป็นเรดอายนะครับ เรดอายนะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูต้นที่กลายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ต้นที่กลายนะ ก็จะมีลักษณะเป็น เก็กโค่นี่ มาจากต้นเดียวกันเลยนะ นี่เก็กโค่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของเรดอายนะ อันนี้ก็ลักษณะของเก็กโค่นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นลักษณะของรีเวิร์สนะ ก้านก็จะขาวไปซีกหนึ่งนะครับเนี่ย ก็ใครมีข้อสงสัย คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ